ว่าไปถ่ายแบบมาเป็นคลิปเป็นไงบ้างคะ
ครับผมก็ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ครับก็เราถ่ายแบบมามีอยู่บางเล่มหลายเล่มอยู่แล้วก็เราอยากให้ character มันแตกต่างกันไปเรื่อยๆครับผม
มีโชว์ซิกแพคด้วย
ครับ
เป็นยังไง
<laughs> ก็ก็เหมือนอันนี้จริงๆคือเราออกมาจากบ้านแป๊บเดียวเราก็ถ่ายเลยครับก็คือเหมือนเหมือนเป็นอะไรที่เราเราคิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็เป็นเหมือน character ของเราที่เราบอกว่าเราอยากให้ทุกคนเห็นเราในหลายมุมมองครับผม
ค่ะมีเตรียมตัวล่วงหน้าไหมคะกับพอรู้ว่าจะต้องถ่าย
มีไม่กี่วันนะครับไม่กี่วันเองครับแต่ว่าเราก็คือเราออกมาจากบ้านเราก็พยายามออกกำลังกายอยู่แล้วเต็มที่ตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้านแล้วก็ก่อนเข้าบ้านนะครับก็เลยอาจจะมีทุนเดิมอยู่นิดหน่อยครับ
เหมือนเรารู้แล้วว่าออกมาต้องได้ถ่ายเราก็เลยแบบเตรียม
คือเราเราไม่ได้คิดขนาดนั้นครับแต่เราคิดแค่ว่าตอนเข้าบ้านเราก็เออโอเคภาพลักษณ์เราเราก็อยากทำให้ดีที่สุดไว้ก่อนคือตอนเข้าก่อนเข้าบ้านเรามีโอกาสได้เล่นอยู่ประมาณเดือนสองเดือนนะครับผมเดือนนิดๆฮะแล้วก็เสร็จแล้วพอเข้าบ้านไปแล้วก็เป็นออกกำลังกายซะส่วนใหญ่มันก็อาจจะแบบลีนขึ้นครับ
แต่ตอนนี้เราจะฟิตหุ่นเพิ่มขึ้นไหมคะ
ก็มีโอกาสอยากมากครับผมก็เราเราคิดว่ามันเหมือนว่าตอนแรกที่เราเริ่มนะฮะคือเราเริ่มแค่ว่าจากวิ่งจากออกกำลังกายก่อนให้หัวใจเราแข็งแรงเพราะว่าเหมือนเราวิ่งเราต้องเต้นไปด้วยลองไปด้วยครับมันเป็นสายกั้งอยู่แล้วกั้งก็เลยอยากทำตรงนี้เต็มที่แต่ผลปรากฏมันก็มีผลได้มาคือกล้ามมันตามมาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับยังยังยังเลยครับเราก็เราคิดว่าเราเพิ่งเริ่มด้วยซ้ำฮะเราก็เป็นโอกาสมากกว่าเข้ามาก็อาจถ้าสมมติเราเล่นทำได้ดีขึ้นหรือว่าเราก็อยากพัฒนาไปเรื่อยๆในทุกๆด้านด้วยครับ
มีแผนจะทำให้เท่ารุ่นพี่ไหมคะอย่างพี่ฮัน
โอ้ยไม่หรอกครับคงไม่กล้าเท่าพี่ฮันพี่ฮันพี่ฮันหุ่นดีมากครับแล้วก็อย่างพี่ฮันพี่บี้ทุกคนหุ่นดีมากเราเราคิดแค่ว่าอันนี้มันก็เป็นเหมือนว่าเราเป็นน้องใหม่มากกว่าครับผม ก็ค่อนข้างพอใจครับก็รู้สึกดีรู้สึกไม่เคยเห็นตัวเองในลุคนี้เหมือนกันแล้วก็ขึ้นหน้าปกด้วยก็เป็นอะไรที่แอบเขินๆเหมือนกัน ครับ
เป็นไงบ้างครับกระแสแฟนคลับเห็นแล้วโอเคไหมครับ
ก็เราเรารู้แต่กระแสที่ว่ามาคอมเมนต์ตามตามภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เห็นคนเขาก็เหมือนว่าเอ้ยจะซื้อนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับ
มีทักอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อันนี้จริงๆครับมันฟันธงครับคือคือเหมือนมันเป็นเพราะว่าเริ่มต้นจากว่าก้านเป็นคนที่ผอมอยู่แล้วตั้งแต่เด็กไงครับแล้วก็ออกกำลังกายตั้งแต่เด็กมีทั้งเต้นแล้วก็ถ้าเต้นมันจะมีให้ยืดไงครับแล้วเราก็ต้องออกกำลังกายวิดพื้นอะไรอย่างนี้ตลอดมันก็เลยเป็นเป็นทุนเดิมอย่างที่ก้านบอกครับ อ๋อตอนนี้ก็ก็มีถ่ายอยู่ครับผมแล้วก็หลายๆเล่มก็เป็นหลายๆแนวอย่างที่ก้ามบอกก็จะมีบางเล่มอาจจะแบบทุกคนอาจจะตกใจว่าเฮ้ยไม่น่ารักเลยเป็นแบบแนวน่ารักไปเลยบางอันก็แบบเท่ขรึมแบบน่าเครียดไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนตอนนี้เราก็เริ่มเดินงานในวงการมากขึ้น
ครับผมก็ก็เริ่มเริ่มมากขึ้นแล้วครับ ครับผมซิงเกิลกั้งเรียบร้อยแล้วครับผมได้อัดเรียบร้อยแล้วก็จะรอถ่าย เอ็ม วี ฮะชื่อเพลงว่าจับครับผมก็เป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยวของกั้งและเพลงนี้จะอยู่ในอัลบั้ม ten Years of Love ด้วยครับก็เป็นเป็นเพลงที่เป็นแนวกั้งมากๆครับผมเป็นเป็นตัวตนของกั้งเพราะว่าเป็นเพลงแรกกั้งก็อยากให้ทุกคนได้เห็นตัวตนของกั้งก่อนครับผม โอ้ก็ตอนแรกคือตื่นเต้นมากครับพอเราได้ยินพอเราได้ยินแค่ว่าพี่เขาบอกว่าเอ้ยเพลงเราเสร็จแล้วนะเราก็อืมจริงเหรอแล้วเขาบอกเขาจะส่งมาให้วันนี้เราก็ดีใจมากครับแล้วก็พอได้ฟังเราก็มีโอกาสได้เรียนอยู่สักพักหนึ่งเราก็อัดเลยครับ จะปล่อยวันที่ยี่สิบเก้านี้ฮะครับผมเป็นแนวเต้นครับผมวันที่ยี่สิบเก้าพฤษภาคมนี้เลยครับ ก็ก็ขอท่าเต้นขออุ๊บอิ๊บไว้นิดนึงครับแต่ว่าเดี๋ยววันกองถ่าย เอ็ม วี ก็อาจจะได้เจอกันนะครับ ก็งานละครคืออ่าตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังครับก็ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูไปด้านไหนแต่ว่าด้านซิงเกิลนี้แน่นอนอย่างเดียวนะครับ
มันมากไหมคะพอดีได้เราเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ยังเลยครับยังไม่มีเลยครับ
ว่าคุณบอยก็เตรียมไว้ให้เราแล้วเหมือนกันสำหรับละครอย่างที่จริงหรือเปล่าครับ
อันนี้เราไม่ทราบเลยครับเราไม่ทราบเลยครับเราเราเข้ามาเราก็ได้เจอพี่บอยแค่สองสามครั้งด้วยฮะยังไม่มีโอกาสคุยเรื่องนี้เลยครับ